เข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ในนภาอากาศ อันบางเบา เที่ยวนะคะร้องด้วยช่วยกันร้องด้วยดังๆเลยค่ะ1 2 3ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ในนภาอากาศ อันบางเบา ตบตักตบมือตบมือตบไหล่อ้าวมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมืออ้าวมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับ แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือเก่งมากเลยค่ะต่อไปเป็น เล่นกับเพื่อนนะคะ ตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมืออ้าวมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ ตอนนี้ขอท่านั่งนะคะนั่ง ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ในนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภู ฟ้าใหญ่กว้าง ดังสายน้ำตบตัก มือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบตักตบมือตบมือตบไหล่ ตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมืออ้าวมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ